ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าต่อกันมา Channel วันนี้ขอเสนอตอน ผวาผีปอบยึดร่างยาย ก่อนไปฟังเรื่องเล่าฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงจากป้าสร้อยลูกยายศรี ที่โดนปอบแฝงร่าง และยึดเอาร่างของยาย เรื่องเกิดในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เรื่องนี้ทำเอาชาวบ้านหวาดผวากันทั้งหมู่บ้าน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญรับฟังครับ ปอบเป็นผีจำพวกหนึ่งที่อยู่ในความเชื่อพื้นบ้านของไทย โดยเฉพาะในภาคอีสาน โดยเชื่อกันว่าเป็นผีที่กินของดิบๆสดๆโดยมีความเชื่อว่าผู้ที่จะกลายเป็นปอบนั้นมักจะเป็นผู้เล่นคาถาอาคมหรือคุณไสย พอรักษาคาถาอาคมที่มีอยู่กับตัวไม่ได้ หรือกระทำผิดข้อห้าม ซึ่งในภาคอีสานเรียกว่าคะลำ ซึ่งผู้ที่จะเป็นปอบได้นั้นสามารถเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ยายศรีเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส อาชีพของแกก็คือชาวนา ยามว่างจากการทำนาแกก็ปลูกผัก ถ้าผักเยอะจนเหลือกินแกก็แจกจ่ายแก่ชาวบ้าน ชาวบ้านที่นี่ก็เลยรักแก และพอถึงวันพระยายศรีแกก็ชอบนุ่งขาวถือศีลแปดไม่เคยขาด เรียกได้ว่าทานศีลภาวนาของยายศรีนี้ไม่เคยเป็นสองรองใครในหมู่บ้านเลย จนกระทั่งวันหนึ่งมีชาวบ้านเห็นว่าช่วงนี้ยายเจียก ซึ่งคนที่หมู่บ้านแห่งนี้หรือว่าแกเป็นปอบ มาเดินผ่านหน้าบ้านของยายศรีเกือบทุกวัน มาด้อมๆมองๆที่หน้าบ้าน บางทีคนข้างบ้านเห็นเขาก็ไล่ให้ และพอเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ยายศรีก็เริ่มมีอาการแปลกๆ เช่น ชอบกินของสด ชอบเก็บตัวเองในห้อง ไม่ค่อยสู้หน้าคน และชอบตวาดลูกหลาน ทั้งที่ก่อนหน้านี้แกไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ครั้งหนึ่งแกหิวข้าว ป้าสร้อยลูกของแกหากับข้าวให้แกกินช้า แกถึงขั้นขว้างข้าวของใส่ป้าสร้อยเลย บางครั้งก็โวยวายเสียงดัง บางครั้งก็ขึ้นกูขึ้นมึง จนลูกหลานกลัวจนร้องไห้ วัดที่เคยไปทุกวันก็ไม่ไปแล้ว แม้แต่ใส่บาตรยามเช้าแกก็ไม่เอา ราวกับว่าไม่ใช่ยายศรีคนเดิม เดือนต่อมา วันนั้นผู้ใหญ่บ้านประกาศว่ายายเจียกเสียชีวิตแล้ว พอหลังจากที่รู้ว่ายายเจียกเสียชีวิต จู่ๆยายศรีก็เกิดอาการเจ็บป่วยกระทันหันจนต้องล้มหมอนนอนเสื่อ ลุกเดินก็ไม่ได้ ป้าสร้อยเคยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตรวจแล้วก็ไม่พบโรคอะไร หมอบอกแค่ว่าอาจจะเป็นเพราะช่วงวัยของคนชรา หรือโรคชรานั่นแหละ หมอเลยให้ยาบำรุงมากิน แต่ป้าสร้อยก็รู้ดีว่ายายศรีแกไม่ปกติแล้ว แต่ก็ได้แต่ทำตามหมอสั่ง และบางครั้งที่ป้าสร้อยสังเกตแม่ของตนเอง คือตอนกลางวันแกจะนอนโทรมเหมือนคนไม่มีเรี่ยวมีแรง ต้องคอยหาข้าวหาน้ำ ต้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้ตลอด แต่พอตกดึกมาหลังจากที่ลูกหลานนอนหลับหมดแล้ว แกก็จะลุกเดินได้ปกติ และชอบเข้าไปหาของกินในครัว โดยของที่แกชอบกินนั้นก็เป็นพวกเนื้อวัวหรือไก่สดๆที่อยู่ในตู้เย็น ป้าสร้อยแกก็ได้แต่แอบดูไม่กล้าที่จะทัก เพราะในใจลึกๆของแกถึงจะเป็นแม่แต่แกก็กลัวอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอาการนี้ไม่น่าจะใช่แม่ของแกคนเดิมแล้ว พอรู้ว่าแม่แกหนักขึ้นทุกวัน ลูกหลานที่บ้านเลยปรึกษากันพากันไปหาหมอดู ที่คนในตำบลนี้หรือว่าหมอดูคนนี้แม่นนัก พอไปดูหมอดูก็ทักว่า คนที่อยู่บ้านไม่ใช่แม่ของคุณแล้วแต่เป็นวิญญาณอันชั่วร้ายมาสิงร่าง และถ้าวิญญาณตนนี้ออกจากร่าง แม่ของคุณก็จะตาย เพราะเหตุว่าแม่ของคุณไม่ได้อยู่กับร่างนี้แล้ว หรือเรียกง่ายๆคือวิญญาณของแม่คุณได้ออกจากร่างนี้ไปแล้ว ส่วนวิญญาณที่อยู่ในร่าง เป็นวิญญาณของผีปอบ หลังจากที่หมอดูได้ทักอย่างนั้น ป้าสร้อยแกก็ใจคอไม่ดี เลยถามหมอดู เพื่อที่ว่าหมอดูจะมีทางออกให้ หมอดูท่านก็ได้แนะนำว่าให้ไปหาหลวงพ่อองค์หนึ่งแกอยู่วัดป่าในอีกหมู่บ้านหนึ่ง ซึ่งป้าสร้อยก็เคยไปวัดแห่งนี้แล้ว ป้าสร้อยเลยไม่ช้ารีบเร่งเดินทางไปหาหลวงพ่อที่วัดป่า พอมาถึงก็ปรากฏว่าหลวงพ่อท่าน ก็นั่งรออยู่แล้ว หลวงพ่อท่านถามว่า หนักแล้วหรือคุณโยม ป้าสร้อยแกก็ตอบว่าหนักแล้วเจ้าค่ะ แม่ของหนูอาการไม่ดีแล้ว และเมื่อกี้หมอดูก็ทักว่าสิ่งที่อยู่ในร่างของแม่หนูนั้นไม่ใช่แม่แล้วแต่เป็นวิญญาณของผีปอบ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า อาตมาได้รู้บ้างแล้ว หลังจากสนทนากันเสร็จ หลวงพ่อท่าน ก็ได้มอบพระพุทธรูปหนึ่งองค์ พร้อมสร้อยพระอีกหนึ่งเส้น รวมถึงน้ำมนต์อีกหนึ่งขวด หลวงพ่อบอกว่าให้เอาพระพุทธรูปไปตั้งบนหัวนอนของแม่ ส่วนสร้อยนี้ให้คล้องที่คอแก และน้ำมนต์ในขวด ให้เอาไปเจือใส่ในกระติกน้ำหรือในโอ่งและให้แกกิน เอาไปเจือในอ่างอาบน้ำใช้อาบได้ เพียงเท่านี้วิญญาณไม่ดีที่อยู่ในร่างของแก ก็จะร้อนรนจนทนไม่ได้และออกจากร่างไป และหลังจากที่วิญญาณออกจากร่าง แม่ก็อาจจะสิ้นใจไปก็ได้ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ให้พาแม่ของคุณโยมมาหาอาตมาที่วัด เดี๋ยวอาตมาจะทำพิธีเรียกวิญญาณกลับคืนมาให้ แต่ถ้าไม่สามารถเป็นไปอย่างนั้นได้ ก็แล้วแต่บุญแต่กรรม แล้วแต่สิ่งที่ทำมา แล้วแต่วาระของแต่ละคน พอหลังจากที่ได้วัตถุมงคลจากหลวงพ่อและข้อปฏิบัติ ป้าสร้อยและลูกหลานก็ได้พากันเดินทางกลับยังหมู่บ้าน พอมาถึงบ้าน ก็ปรากฏว่าแม่ก็นอนโสมอยู่เช่นเดิม ป้าสร้อยจึงให้หลานหาข้าวหาน้ำเตรียมให้ยาย ยายศรีที่เห็นป้าสร้อยถือพระพุทธรูปเข้ามา แกก็หันหน้าหนี คล้ายๆไม่อยากมอง ป้าสร้อยก็ได้ทำตามที่หลวงพ่อบอกคือเอาพระพุทธรูปไปวางไว้บนหัวนอนของยายศรี และเอาสร้อยคอไปคล้องที่คอแก แต่ยายศรีแกก็บ่นจะเอาพระมาไว้ตรงนี้ทำไม และสร้อยพระแกก็ปฏิเสธไม่อยากจะใส่ แต่ในความที่ป้าสร้อยขอร้องให้ยายศรีแกใส่ไว้ ยายศรีจึงไม่กล้าขัดและยอมใส่พระองค์นั้นไว้ พอใส่พระไปแล้วจากที่นอนห่มผ้า แกก็เอาผ้าห่มออกและบอกว่าร้อน พอหลังจากที่ป้าสร้อยป้อนข้าวแกเสร็จป้าสร้อยก็ได้เอาน้ำมนต์ที่เจือใส่ในกระติกมาให้แกกิน แกก็มีอาการเหมือนปวดแสบปวดร้อนที่ท้องและอยากจะอาเจียนออกมา และถามป้าสร้อยว่ามึงเอาอะไรมาให้กูกิน ป้าสร้อยจึงบอกว่าก็น้ำปกตินี่แหละแม่ แม่เป็นอะไรหรือเปล่า มันไม่ใช่น้ำปกติ มันเป็นน้ำมนต์ใช่ไหม ป้าสร้อยก็สงสัยในตอนนั้นว่าแม่รู้ได้ไงว่าเป็นน้ำมนต์ แต่ป้าสร้อยก็ไม่กล้าที่จะถามออกไป เพราะรู้อยู่ในใจว่า สิ่งที่อยู่ในร่างของแม่ของตนนั้นไม่ใช่แม่ แต่เป็นผีปอบ พอตกกลางคืนมา ก็ได้ยินเสียงยายศรีร้องโอดโอย นอนไม่ได้บอกว่าร้อน ป้าสร้อยแกก็ได้แต่เอาผ้ามาเช็ดตัวและเปิดพัดลมให้ พอผ่านไป3 วัน ยายศรีแกได้บอกต่อป้าสร้อยว่า ให้เอาพระพุทธรูปที่วางอยู่บนหัวนอน และสร้อยพระนี้ไปเก็บ ป้าสร้อยจึงถามเหตุผลว่าเอาไปเก็บทำไมแม่ ป้าศรีให้เหตุผลว่า มันไม่เหมาะที่จะมาอยู่ตรงนี้ ด้วยความที่ป้าสร้อย อยากพาแม่ของตนไปที่วัดป่า แกจึงยอมทำตามที่แม่บอก และบอกกับแม่ว่าจะพาไปหาหมอและพาไปกินข้าวข้างนอก ป้าศรีก็ทำท่าเหมือนไม่อยากจะไป ป้าสร้อยเลยบอกว่า เดี๋ยวจะพาไปร้านลาบ ลาบสดๆหรือซอยจุ แม่น่าจะชอบนะ พอยายศรี ได้ยินว่าของสดๆแกก็น้ำลายไหลและเอามือลูบปาก และตกปากรับคำว่าจะไปกับป้าสร้อย พอป้าสร้อยเตรียมรถเสร็จก็พาแม่ขึ้นรถไป พอเข้ามาถึงเขตวัด ยายศรีก็โวยวายว่าพากูมาทำไมที่นี่ และแกก็ไม่ยอมลงจากรถ จนกระทั่งหลวงพ่อแกเดินมาที่รถ ยายศรีก็ทำท่าทีว่ากลัวหลวงพ่อ หลวงพ่อจึงถามต่อยายศรีว่า โยมทำไมถึงทำแบบนี้ล่ะ มาอยู่ในร่างเขาทำไม ยายศรีก็ตอบกับหลวงพ่อว่า กูจะกินมัน หลวงพ่อก็ได้ถามต่อยายศรีว่า จะกินมันได้อย่างไร เขาไม่ได้ทำอะไรผิดต่อโยม เจ้ากรรมก็ไม่ใช่ โยมมาทำแบบนี้ เท่ากับโยมกำลังสร้างบาปเวรกรรม นี่ฆ่าคนทั้งคนเลยนะโยม กรรมหนักนะ อีกอย่างโยมก็เพิ่งกินคนที่หมู่บ้านแห่งนั้นไปคนหนึ่ง และโยมจะยังมากินอีกคนหนึ่งอย่างนี้ มันไม่ดีนะโยม ก่อนที่หลวงพ่อท่านจะเอาสายสิญจน์มาพันที่หัวของยายศรี และท่านก็พร่ำคาถาอะไรก็ไม่รู้ ก่อนที่ยายศรีจะร้องสุดฤทธิ์สุดเดช ร้องสุดเสียง และสลบไป ก่อนที่หลวงพ่อจะให้ลูกศิษย์นำผ้าขาวมาปก และท่านก็ทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้กับยายศรี นาทีนั้นป้าสร้อยคิดว่าแม่คงจะหมดบุญเสียแล้ว แต่ไม่ถึง5 นาทีหลังจากที่พระอาจารย์ดึงผ้าขาวออก ยายศรีก็รู้สึกตัวอีกครั้ง คำแรกที่แกพูดออกมาก็คือขอน้ำ ขอน้ำกินหน่อย แม่หิวน้ำ พอป้าสร้อยหาน้ำให้แกกิน แกก็ได้เล่าเรื่องราวให้ฟัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แกเล่าว่าเมื่อสมัยแกเป็นสาว แกได้เล่นของที่เกี่ยวกับมนต์ดำ เกี่ยวกับมหาเสน่ห์ ผูกใจให้คนรักคนหลง และหลายคนที่มาชอบแก แกก็จะพูดและหวาดล้อมให้เขาเอาเงินมาให้ พอหมดประโยชน์แล้ว แกก็หนีไป เพื่อที่จะไปหาคนใหม่ ทำอย่างนี้เรื่อยมาจนมาเจอพ่อของป้าสร้อย และได้ตกหลุมรักกับพ่อของป้าสร้อยอย่างจริงจัง ก็เลยเลิกนิสัยเดิม และมีครอบครัวกับพ่อของป้าสร้อยจนมีป้าสร้อยออกมา พอหลังจากไม่ได้ปฏิบัติอย่างเดิม ไม่ได้ขึ้นครูขึ้นของทุกวันพระเหมือนเดิม ก็เหมือนว่าวันนี้พอแก่ตัวมาของมันกลับมาเข้าตัว บวกกับเป็นช่วงที่ปอบตนนั้นจะเปลี่ยนร่าง เพื่อจะหาร่างมาแทนร่างเดิมที่ตายไป ก็เลยทำให้ยายศรีแกต้องล้มป่วยและมีวิญญาณเข้าแทรกอย่างนี้ แต่อนิจจังสังขารไม่เที่ยง ถึงแม้ว่ายายศรีแกจะได้กลับเข้ามาร่างเดิมของแก และวิญญาณปอบก็ออกไปแล้ว แต่ด้วยสังขารที่โดนวิญญาณปอบกินเครื่องในไปแล้ว แกก็กลับมาล้มหมอนนอนเสื่อที่บ้านต่อ แกก็ดำรงลมหายใจอยู่ต่อได้ไม่กี่เดือน แกก็หมดลม และเรื่องราวของยายศรีก็ได้สอนให้ชาวบ้านได้รู้ว่า การที่จะเล่นของคุณไสยมนต์ดำ มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีต่อตนเองอย่างมาก ทำให้ชาวบ้านที่นั่นใฝ่ในพระพุทธศาสนามากขึ้น รวมไปถึงลูกหลานของยายศรีเอง ก็หันหน้าเข้าวัดตั้งใจทำคุณงามความดี ตั้งใจปฏิบัติธรรมในวันพระ และเป็นคนดีของสังคม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของยายศรีที่โดนผีปอบเข้ายึดร่าง ฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้าง หากชื่นชอบฝากกดถูกใจและคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ต้องขอกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์ครับ